สวัสดีครับมาแกะสินค้านะครับ เดี๋ยวมาดู สินค้าที่ผมสั่งมานะครับ ก็ จะเป็นกล้อง วงจรปิดนะครับแบบ Wi-Fi นะครับ อันนี้ก็ สั่งที่เป็น Memory Card มาด้วยนะครับ ตัวนี้ หกสิบสี่ กิกนะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับ อุปกรณ์ก็จะเป็น ตัวกล้องนะครับ ผมได้รีวิวหลายรอบแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ซื้อมาอีก หลายเครื่องนะครับ ก็รีวิวตัวเดียวนะครับ VStarCam นะครับ ตัวนี้ก็ ต่อสายแลนก็ได้นะครับ หรือต่อ Wi-Fi นะครับ ก็อันนี้เป็น Type C นะครับ ต่ออะแดปเตอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ใส่ Memory Card นะครับ มี ปุ่ม Reset นะครับ อันนี้เป็นลำโพงนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวกล้องนะครับ แล้วก็มีไมค์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ มี อะแดปเตอร์ที่เป็น Type C นะครับ แล้วก็ขายึด นะครับ แล้วก็มีตัว น็อตนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีนะครับ ก่อนหน้านี้เขาจะแถมสายแลนมาด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็ มีอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจสินค้านะครับ เดี๋ยวผมจะลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ